สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง POPO MINI WORLD 2021 บางคนอาจสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้ทำคลิป Mini World สร้างอะไรเลยผมทำนะทำในอีกช่องเนี่ยคือ ผมก็ได้โพสต์ในชุมชนไปแล้วในคลิปที่หลายบอกแล้วว่าผมทำในช่องมินิเทเรียลนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำโมเดลนะ สงสัยว่าโมเดลอะไร โมเดลไฟแบบว่าพวกที่เขาติดตามกันมานั่นเองเพราะผมไม่อยากใช้ของอื่นแล้วผมจะทำเองนะทุกคนเพราะว่าคลิปถัดไปผมจะได้สร้างวัดต่อนะทุกคน เอาล่ะ ก็ลุยกันเลย คือเราจะลงไอเทมแปะ เริ่มจากแท่งนี่ก่อนเลย แล้วก็บันทึกผมจะทำมันไม่แจกใครนะ ผมไม่จะไม่ขายไม่แจก ผมจะใช้เทมเอง นี่คือของผม ลายเงา อาจือ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสีดำด้วย ไม่ใช่ <laughs> ต่อไปเราก็ต้อง copy สับไฟอันนี้ไงนะ โอเค เอาดีๆ เอาตรงๆ อย่าแหว่ง นะ ตอนนี้ก็เราจะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะ ที่ผมสร้างมาได้ เรามาลองดูดีกว่าหน้าตาเป็นไง เย้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ใช้ได้ไหม น่าจะได้แหละ ของต่อไปเราต้องการก็คือ ไอ้ตรง เรียกไม่ถูก ไอ้ที่เป็นหมุนๆน่ะ โอเค มาวางโครง อ่ะ ด้านบนเดี๋ยวค่อยแปะวางไป จะมาพ่นสีตรง โซนนี้กันก่อน เสร็จแล้วโอ้โห ก็หน้าตาในประมาณนี้นะทุกคน ไล่สีแบบอย่างกาก โอเค ต่อไปก็ชั้นบนนะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะครับทุกคน เป็นแกนด้านบนเอาไว้หมุนติ้วๆ ตัดไปเลย โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็ต้องไม่เหลือแล้ว อาชีพ โอเค แล้วก็ได้ครบมา3อย่างแล้วนะ ผมก็จะทำแบบแรกก่อนก็แล้วกันนะ ก็คืออะไรนะ ปาล์มใช่ไหม อาชีพมันจะที่กำหนดเอง อย่างแรกก็ต้องใส่ไอ้นี่ 1ผมเป็นคนที่เกียจตั้งชื่อนะ ขยาย ไม่ได้ทำมาเดี๋ยวนี้นานนะ ให้อยู่ตรงกลาง โอเค อันนี้ด้านบน 1.5 อาชีพ โอเคหรือเปล่า เอาล่ะประมาณนี้ แล้วก็ลองอันนี้มาติด 2.1 มันดูอันใหญ่เกิน ง่ายไปแล้วเนี่ยการทำไอ้นี่ ต่อไปแล้วว่า ไอ้นี่เป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่ ไอ้นี่ก็เป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่ ไอ้นี่ก็เป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่ แล้วก็ปิดไปไม่ต้องเห็น แล้วก็อาชีพ ตูมอีกอันมา เราก็ต้องหมุนน้องไป ฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนี้ด้วย มันก็เริ่มเยอะแล้วนะ อันนี้ปะเป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่ ไอ้เนี่ยเป็นลูกน้องของไอ้เจ้านี่ อาชีพมาฝั่งนี้ บังหมดเลย ลูกศรสีเงินโดนซ่อนด้วย เอาละ เอาล่างมาตรงนี้ ผมตัดก็แล้วกันนะมันดูตาลายไปหน่อย ย่อขนาดน้องหน่อยดีกว่า ก็ได้ประมาณนี้ คัดลอกมาอีก ซ่อน แล้วก็ ดูยุ่งเหยิงมากเลย <laughs> โอเค เยี่ยมยอดไปเลยสับเจ้านี่ดิโอ้ ผมว่ามันคงขยับนี่ขึ้นมาหน่อย ย้อนกลับได้ไหมเนี่ย เผลอกดเลื่อนนิดนึง ขึ้นมาหน่อย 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 แล้วก็ขึ้นมาหน่อย แต่ข้างล่างจะโดนปิดไป โอเค นี่ก็หมดเล่นเฉยๆนะ ไม่ถึง50พอ50มันต้องเปลี่ยนเป็นอันแรกนะ ลบออกไอ้นี่คืออะไร ลบออก คัดลอกตรง1ตรง0มาวางตรง50ดูหน่อยสิ อันนี้ไม่ใช่สมูทยัง ประเด็นคือมันหมุนกลับ อย่างไอ้ตรงนี้คืออะไร เอาไป ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคน เย้ มันก็หมุนธรรมชาตินะ <laughs> มันไม่ต้องใส่มาทำไมท่าโจมตีท่าตายกับท่าถูกโจมตีแค่นี้แหละ ตรงนี้ก็ได้มาแล้วทุกคนสำหรับอันแรกนะ ต่อไปสีเหลือง อาชีพ ปรับเป็นชิ้นส่วนย่อย ปรับเป็นชิ้นส่วนย่อย ย่อส่วนหน่อยพอดีมองไม่เห็น โอเค ชี้นิดนึงนะเนี่ย ชิปต้องเข้ากัน เสร็จแล้วก็จับน้องสีเหลือง แอนิเมชันก็มีอยู่แล้วแหละ จะว่ามันทำไมมันสว่างนีออนขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ สีแดงมันสว่างนีออนตามไหม มันก็ดูสว่างนีออนตามนะ มันหมุนขัดข้องไหมเนี่ย มันกระตุกนิดนึง ช่างมันเถอะ เว้ย สีเหลืองอร่ามมาก ถ้าไม่สีสว่างสว่างมันก็จะสว่างมากเลยนะ ผมใช้อีเจ้า บล็อกนี้อะ ต่อไปก็เป็นสีอะไรดี สีเขียวก็แล้วกัน ทำไปเรื่อยๆนะ ผมจะทำสักหลายสีหน่อย สีเขียวนี้ก็แล้วกัน มองชัดกว่า บางอันมันก็เรืองแสง บางอันก็เรืองแสงน้อย ช่างมันเถอะ ยังไงก็ใช้งานได้ <laughs> โอเค สีสุดท้ายเป็นสีชมพู ก็แล้วกันนะ ไป ลุย และก็เสร็จ อันนี้ก็นีออนสว่างจ้า อันนี้ก็นีออนนิดหน่อย อันนี้นีออนสุดยอด อันนี้ ไหนความนีออน คือบางแต่ละสีมันเข้มไม่เหมือนกันไง มันก็เลยนีออนแตกต่างกัน ไอ้ที่สาเหตุนี้ที่มันไม่นีออนเพราะว่าของใช้เป็นสีเขียวเข้มไง ความสว่างเลยเปลี่ยนจากสีเขียวเข้มกลายเป็นสีเขียวธรรมดา แต่ว่ามันไม่นีออนเรืองแสงแหละ โอเค แต่ว่าคลิปนี้คงต้องจบแค่นี้แล้ว เพราะผมนั้นก็ได้ทำเสร็จไป โอ้โหสว่างจ้ะ เสร็จไปทั้งหมด สีหน้าสับไฟ งาน วัด เดี๋ยวผมว่าผมทำต่อนิดนึงสับโมเดลนะ ก็ เราติดตามภายในตอนต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องหาบล็อกว่างกัน พื้นที่ไม่พอสำหรับการถ่ายหน้าปกคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้ที่นี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe คอมเมนต์ แชร์หน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะทุกคน ลาก่อนนะ